สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ ไพ่พรหมญาณศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยามนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่พรหมญาณนะคะ ดูดวงประจำเดือนตุลาคมนะคะ นี่ไพ่พรหมญาณโชว์ไพ่หน่อยไพ่สวย รักมาก <laughs> รักมาก นี่ไพ่สวยมากเลยนะคะ จะทำไงให้เห็นชัดนี่ ไพ่พรหมญาณนะคะ สวยงามมาก เป็นยันอยู่หลังไพ่นะคะ สวยงาม เป็นไพ่ที่แม่หมอชอบมากอ่ะแล้วก็โอ้โห หลังไพ่นะคะ นี่เลยไพ่ตัดของเรา พระนางเบญจกัลยาณีนะคะ เป็นความสมบูรณ์พูนสุข มีบุญหนุนนำอยู่อย่างสุขสบายนะคะ ชาวราศีอะไรเอ่ย ชาวราศีพิจิกนะคะ คือคนที่เกิดวันที่ 1 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะ ใครที่คิดว่าอยู่ราศีพิจิก หรือลัคนาราศีพิจิก ดูได้ฟังได้เลยนะคะ อ่ะทีนี้วันนี้จะเป็นการเปิดไพ่นะคะ ของเดือนตุลาคมนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ วันที่ 17 นี้นะคะ จะมีการ โยกย้ายของดาวราหูนะคะ เป็นการย้ายครั้งใหญ่เลยนะ หลายราศีมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แม่หมอเปิดไพ่ไว้แล้ววิดีโอที่แล้วนะคะ ดูยาวไปถึง ธันวาคมเลยนะคะ ฝากชาวราศีพิจิกนะคะ แวะไปดูกันได้นะคะว่าเอ๊ะ ช่วงตั้งแต่ดาวราหูย้ายจนถึงสิ้นธันวานะคะ ปลายปีนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ จะได้เป็นแนวทางนะคะ เพื่อใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ส่วนวันนี้เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าเดือนตุลาคมนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในไพ่พรหมญาณครูบาอาจารย์อวยพรอวยชัยให้ชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ สาธุ เดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ 6 7 8 9 10 11 และ 12มาค่ะ จะเป็นอย่างไรนะคะโอ้ยผมแม่หมอหล่อน อ่ะมา <laughs> แม่หมอก็ยุ่งกับผมนะแม่หมอก็ห่วงสวยนะคะอ่ะมา โอ้โห ชาวราศีพิจิกคะ เครียดเลยค่ะ มาดูซิว่าจะเป็นอย่างไร ถึงไหนแล้วล่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ12แม่หมอเห็นไพ่แล้วก็ ชาวราศีพิจิกคะ เดือนนี้เนี่ย เดือนนี้มันจะมีความ กดดันวุ่นวายใจให้ชาวราศีพิจิกต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ เดือนนี้เนี่ยเริ่มจากการงานก่อนนะคะ เดือนนี้การงานของชาวราศีพิจิกนะคะ มันจะมีการ คือคุณจะตัดสินใจเปลี่ยนงานนะในบางคนน่ะ แต่บางคนก็ตัดสินใจไม่ได้ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะคุณจะตัดสินใจได้เองอ่ะ มันจะมีการจบของงาน นะคะ ในบางคนน่ะ หรือในบางคนราศีพิจิกเนี่ย มันจะมีการ จบของงานน่ะ คือคุณตัดสินใจมานานแล้ว แต่ตัดสินใจไม่ได้อ่ะ คุณตัดสินใจไม่เด็ดขาดมานานแล้วนะคะ เพราะว่ามันมี บางอย่างที่ วุ่นวายใจภาระ หลายสิ่งหลายอย่างจนคุณรู้สึกแบบเหนื่อยท้อล้าเหลือเกินนะคะ แล้วตัดสินใจไม่ได้ด้วยนะ แต่ว่า ในท้ายที่สุดแล้วนะคะ เดือนตุลาคมนี้เนี่ย น่าจะตัดสินใจได้แบบ ฟุกๆขึ้นมาว่าเอาแบบนี้แหละพอละเหนื่อยละจบละประมาณนี้นะในบางคนนะ ที่จะแบบตัดสินใจ จบ กับงานที่คุณทำอ่ะ งานน่าจะเป็นงานที่ มันได้ไม่ได้ไม่งานที่เหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยแต่ผลตอบแทนมันไม่ได้ดั่งที่คุณคิดอ่ะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับ อาหารการกินนะคะ อาหารการกิน ร้านอาหารอะไรพวกนี้ คุณอาจจะต้องตัดสินใจที่แบบหยุดหรือแม้แต่ของสวยๆงามๆที่ทำเกี่ยวกับผู้หญิงอ่ะในบางคนธุรกิจแบบนี้อาจจะมีการตัดสินใจที่แบบโอ้พอแล้วเหนื่อยเหลือเกินนะคะมันพอแล้วอ่ะมันเหนื่อยเพราะว่าทำแล้วมันได้ผลกำไรน้อยหรือขาดทุนนะคะในช่วงนี้สำหรับชาวราศีพิจิกที่ใครทำธุรกิจอะไรแบบนี้จะมีความตัดสินจะมีสิ่งแบบนี้เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนะคะ กิจการงานมันไม่ได้ดั่งใจอะเงินมันไม่ค่อยได้ผลตอบแทนเท่าที่ควรนะประมาณนี้นะคะทำแล้วเหนื่อยมันเหนื่อยเหลือเกินอะ อยากจะจบอยากจะหยุดอยากจะไปไกลๆแต่มันไปไม่ได้อะ ชาวราศีพิจิกบางทีมันไปไม่ได้หรือแม้แต่ตัดสินใจไม่ได้หรือแม้แต่จบไม่ได้ในบางคนด้วยซ้ำนะคะ คือมัน โอ้โหเหนื่อยจริงๆชาวราศีพิจิกค่ะแล้วแม่หมอเหนื่อยแทนเลยเหมือนกันนะเพราะว่า มัน ปัญหามันรุมเร้าอ่ะอันนี้ต้องให้ระวังด้วยนะพอปัญหารุมเร้าขึ้นมาเนี่ยมันจะย้อนไปถึงสุขภาพของคุณด้วยระวังด้วยนะคะ โดยเฉพาะถ้าทำธุรกิจอะไรเนี่ยมันจะมีการแบบ โกงกันหักหลังกันได้นะในธุรกิจที่ทำนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้เครียดมากเลยตัดสินใจไม่ได้เลยเพราะว่า คือน่าจะเป็นสมมุติว่าถ้าใครทำธุรกิจโดยมี เพื่อนร่วมธุรกิจ คู่ค้าหรือหุ้นส่วน มันจะมีการ หักหลังกันมีการโกงกันได้นะคะแล้ว ด้วยเรื่องเอกสารหรือแม้แต่ในทางกฎหมายเนี่ยคดีความอะไรพวกนี้เนี่ย มันไม่ยุติธรรมสำหรับคุณน่ะ เป็นไปได้ธุรกิจอะไรที่ไม่ยุติธรรมสำหรับคุณอ่ะคุณจะจบมันนะมันจะจบอ่ะคุณจะรู้สึกคุณพอแล้วคุณอยากจบคุณจบ แล้วมันจะน่าจะจบด้วยนะ ประมาณนี้นะคะแต่ในจุดจบนั้นน่ะมันก็นำมาซึ่งความเหนื่อยและหนักใจให้คุณเหมือนกันนะคะ คุณทำอะไรไม่ค่อยได้เลยอ่ะชาวราศีพิจิกช่วงนี้น่ะ ถ้าอยู่นิ่งๆแล้วจะดีเหมือนกันนะ เหมือนรู้สึกเหมือน มันทำอะไรยากขยับตัวยากในทุกๆเรื่องนะคะ แล้วก็ การเงินระวังถูกหลอกถูกโกงนะคะ แล้วก็การค้ำประกันหรือให้ใครยืมเงิน ก็ระมัดระวังตรงนี้ไว้นะคะอาจจะไม่ได้คืนหรือ สิ่งที่คุณ ค้ำประกันไว้มันจะส่งผล ไม่ดีกลับมาหาถึงคุณได้นะคะประมาณนี้เนาะ ส่วนการที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่หรือ การงานก็นิ่งๆไว้ก่อนดีกว่าช่วงนี้นะคะเพราะว่าถ้าทำมันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเท่าที่คุณคิดนะคะ ช่วงนี้ ให้หมั่น เข้าทางธรรมจะดีกว่า มันอาจจะทำให้มีบุญหนุนนำ ช่วยเหลือคุณได้นะคะความสุขของคุณช่วงนี้คือแบบ ขอเข้าทางธรรมดีกว่าขอจบปัญหาดีกว่านะคะคุณจะมีความรู้สึกแบบนี้ในเดือนตุลาคมนะคะชาวราศีพิจิกทีนี้เรามาดูความรัก ความรักนะคะ ความรักก็มีปัญหานะ ความรักที่บ้านน่ะมันมีปัญหาดึงรั้งกัน มีความตึงเครียดให้กันนะคะ มันมีความตึงเครียดให้กัน แล้วก็ คู่ไหนที่ไม่พร้อมมีบุตรก็ให้ระวังด้วยนะคะ น้องจะมาได้ ถ้าคุณไม่พร้อมก็ป้องกันระวังกันนิดนึงนะคะ ส่วน ประมาณนี้ แล้วก็ให้ระวัง มือที่3ความรักที่ ไม่ค่อยเข้าใจกัน หรือแม้แต่มีมือที่3เข้ามาได้ อันนี้ก็ต้องให้ระวังนะ คนที่มีคู่อยู่แล้วอ่ะ มันรู้สึกถาโถมอ่ะมัน มีความเหนื่อยหนักใจกับครอบครัว กับที่บ้าน กับคนรอบข้าง กับคนที่คุณรักนะคะ คุณจะรู้สึกเหนื่อยกับตรงนี้นะ ส่วนคนที่มีคู่ เอ้ย ไม่ใช่สิ ส่วนคนที่โสดนะคะ ส่วนคนที่โสด คนโสดเนี่ย อาจจะมี คนเข้ามาแบบฟุกๆนะ เอ๊ะ เข้ามา ในท้ายที่สุดอาจจะมีคนเข้ามาฟุกๆ แล้วเข้ามาก็ อาจจะช่วยเหลือคุณได้ด้วยนะ คนคนนี้อาจจะเข้ามาแล้วช่วยเหลือคุณได้ในปัญหาที่คุณมี เพราะว่าดูแลชาวราศีพิจิก คนโสดก็มีปัญหานะคะ บางทีแบบ งานการก็ยังไม่ได้เท่าที่ควร ขยับไปไหนเลื่อนตำแหน่งหรือทำธุรกิจอะไรก็ยังไม่ค่อยได้ โดยเฉพาะถ้าอยากจะเริ่มธุรกิจกับใครก็อย่าเพิ่งเริ่มนะ ประมาณนี้ แต่ว่าก็มีปาฏิหาริย์ขึ้นมา อาจจะมี ใครเข้ามาแล้วช่วยเหลือคุณได้เหมือนกัน แต่ว่าก็ให้ระวังอีกนั่นแหละนะคะ เพราะว่า เข้ามาแล้วคุณอาจจะไม่สนใจหรือเข้ามาแล้วก็ทำให้คุณเหนื่อยใจได้ เพราะว่าไม่คุณก็เขาอะมันยังมีบ่วง มันยังมีความหลังที่ทำให้คุณยังไปต่อไม่ได้นะคะ สำหรับคนโสดเนี่ย ถ้าคุณปล่อยวางได้ ความรักครั้งเก่าๆละทิ้งไปได้เนี่ย ความรักใหม่มันจะมาขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะคะ ถ้าคุณปล่อยวางได้แล้วคุณเปิดเนี่ย ความรักใหม่มันจะเข้ามาหาคุณ แต่ถ้าคุณไม่เปิด คุณ ยึดติดอยู่กับรักเก่าๆ ความรักก็ไม่เข้ามานะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ ช่วงเดือน ตุลาคมนะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ย พยายามนิ่งๆไว้นะคะ พยายามนิ่งๆ แล้วในบางคนเนี่ยขนาดแบบ อยากจะทำบุญยังยากเลยอ่ะ ยังยากเลยอ่ะ เพราะว่าไพ่พระเกตตกอุปสรรคโรคภัยนะคะ รู้สึกเหมือนแบบจะสวดมนต์ยังยากเลยอ่ะ จะทำบุญยังยากเลยอ่ะ บอกอย่างนี้เลยดีกว่านะคะ แต่ก็ ให้พยายามนะคะ พยายามอยู่นิ่งๆ อย่าขยับอะไรมากมายนักนะคะ มันก็จะมีผลให้คุณเครียดวิตกกังวลนะคะ ทำตัวนิ่งๆ พยายามสวดมนต์อยู่บ้าน นั่งสวดมนต์ นั่งสมาธินะคะ ใจคุณจะได้ ไม่กดดัน ไม่วุ่นวาย ไม่เครียดนะคะ แต่ก็มีอีกในหนึ่งนะคะในบางคนเนี่ย บางคนจะมีความแบบโอ้โห งานยุ่งมากเหนื่อยมากต้องขยันมาก เพราะมันมีค่าใช้จ่ายหรือมีบางอย่างที่เป็นภาระของคุณคุณเลยรู้สึกแบบโอ้โห ต้องทุ่มเทต้องขยันทำงานต้องฝ่าฟันเลยอะอยากมี10มือ20หน้าอยากมี20หน้า10มืออะไรประมาณเอ้ยแม่ผมพูดยังไง อยากมี10มือ20มือเลยในการทำงานหลายสิ่งนะคะ ประมาณนี้แต่ว่า ถ้าคุณขยันแล้วอดทนคุณจะผ่านไปได้นะคะก็ขอให้คุณ ช่วงนี้อดทนหน่อยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกแล้วคุณจะผ่านไปได้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะปล่อยนกปล่อยปลาอะไรอะไรมันน่าจะดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะ ทำบุญเกี่ยวกับเด็กก็ดีนะคะปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยโคกระบือปล่อยชีวิตอะบุญอะไรที่ปล่อยชีวิตจะดีสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ อะไรอะไรที่ดึงรั้งคุณไว้หรืออะไรที่เหนื่อยเหลือเกินมันจะได้ดีขึ้นนะ ประมาณนี้ขอให้คุณอดทนสู้นะคะ ถ้าอยากได้เงินก็ต้องขยันนะขยันเข้าไว้นะคะ ประมาณนี้นะคะแม่หมอก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ยเหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยแทนชาวราศีพิจิกนะคะ ก็ขอให้ คุณพระคุ้มครองนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองชาวราศีพิจิกนะคะขอให้คุณ มีความอดทน แล้วก็ผ่านมันไปได้นะคะกับอุปสรรคทั้งหลายที่พูดมานะคะขอให้คุณ ขอให้การเปลี่ยนแปลงของคุณ มีแต่ความสุขนะคะก็ขอให้คุณโชคดีฝากติดตามกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ